ครับขอบคุณครับ ผู้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุม ทุกๆท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิดกิจกรรม โครงการการเดินสายไฟฟ้าในอาคารปี 2557 ในพื้นที่ PA สะเดา ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้ ยะลาในวันนี้ ตามคำกล่าวรายงานทราบว่าการจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้ผู้รับเหมา และแรงงานทั่วไปปฏิบัติงานด้านเดินสายไฟฟ้าในอาคาร ในพื้นการเดินสายไฟฟ้าในอาคารอย่างถูกต้องปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานด้าน ไฟฟ้า สำหรับวันนี้ถือเป็นโอกาสดี นะครับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสะเดาได้จัดให้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานด้านระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA กับผู้รับเหมาและ แรงงานทั่วไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการรวมทั้งวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการการเดินสายไฟฟ้าในอาคารปี 2557 ในพื้นที่ PA สะเดา และขอให้การดำเนินกิจกรรมโครงการในวันนี้ประสบความสำเร็จ และบรรลุ ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการขอบคุณครับ ครับก็ขอต่อยอดอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ยังมี เพื่อนเราอีกประมาณ 13 คนกำลังเดินทางอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาถึง เนื่องจากว่าขลุกขลักด้วย ฝนตกหนักบ้านใครน้ำท่วมมั่งเมื่อคืน นี่อยู่ในพื้นที่สะเดาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ที่เราได้จัดให้มีการ ประชุมสัมมนาในเรื่องการเดินสายไฟในอาคารนะครับสาเหตุเนื่องจากว่า เรามี